ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากำลังเดินทางไปยังโรงพยาบาล วัวชนภาคใต้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ ไปกันหลายคนนะครับแล้วก็ ไปแล่วัวไอ้ปิกนิกโนดสิงโตและก็ไอ้ดำนะครับ โนดกำไรเพชรของเจคอบ ส่วนโนดปิกนิกของ เสียเคตุงทรงนะครับ ก็ความดูอาการกับความระวัง ความแลความสมบูรณ์ของมันนะครับ กับวัวชนนะครับวัวชนกับกอข้อควัก ไปยังท่านผู้บริหารบ้านเมืองในยามวิกฤตนะครับโควิด-19 ช่วงนี้นะครับ ถ้าโรคภัยได้เบาบางลงแล้วนะครับ ก็ให้ภาครัฐเล็งเห็นสาขาอาชีพเกษตรกรชาววัวชนครับ ว่ามีความสำคัญไม่แพ้อาชีพอื่นนะครับก็ขอให้ท่านคณะผู้บริหารบ้านเมืองได้โปรดพิจารณาผ่อนคลาย ให้พี่น้องชาววัวชนได้ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน กับอาชีพอื่นๆด้วยนะครับ ก็เหมือนกับภาครัฐบอกว่าไม่ถุมไก่ไปกลางหลังนะครับ กับเราจะ ไม่หยุดขับเคลื่อนเศรษฐกิจของคนไทยในชาตินะครับวัวชนก็ช่วยสร้างงานสร้างเงินครับ ให้กับชาติบ้านเมืองไม่แพ้อาชีพอื่นๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทีเดียวครับอย่าลืมนะครับ โควิด-19 เบาบางลงกันนึกถึงเกษตรกรชาววัวชนนะครับผู้เลี้ยงวัวบางนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้เองนะครับ
หมอเบิร์ดหรือหมอเบิร์ด แต่ก่อนแกก็อยู่ทุ่นดีใจ เมียแกเป็นหมอกัน จะมาถ่ายพี่กบดิ
เออ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่โรงพยาบาลวัวชนภาคใต้นะคะ ตั้งอยู่ที่ ก่อนถึงสี่แยกโพธิ์ทอง ซึ่งดำเนินกิจการโดยหมอเบิร์ตกับหมอเปิ้ล
ครับนี่คือสถานพยาบาลสัตว์ประเภทมีที่พักสัตว์ป่วยไว้ค้างคืน ไม่เกิน10ทีนะ
หมอเปิ้ลกับแฟนหมอเปิ้ล
ครับสำหรับสถานประกอบการแห่งนี้นะครับผู้ประกอบการวิชาชีพการสัตวแพทย์นะครับนายสัตวแพทย์เกียรติศักดิ์หมากแก้วกับ สาขาวิชาชีพการสัตวแพทย์ชั้นหนึ่ง กับมีเลขที่ใบอนุญาตนะครับ ปฏิบัติงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ กับกายอีกท่านหนึ่งกับผู้ประกอบการวิชาชีพการสัตวแพทย์ สัตวแพทย์ยิ่งพันธนาเหล็กข้าวนะครับ สาขาวิชาชีพการสัตวแพทย์ชั้นหนึ่งกับเลขที่ใบอนุญาตนะครับ
ได้ครับ
ครับเราเข้ามาในห้องใช้กับห้องแล็บกันจะได้นะตรงนี้ครับนะ
ข่าวเลยครับ
ครับ
กับตรวจสอบ
ครับ
สุขภาพวัวนะครับเราแรกก็วัวนี่เป็นเข้ากล้องตัวไหนครับ
พยาธิด้วย พยาธิและเลือด
ของปิกนิกเองครับผม
กล้องปิกนิกนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือปิกนิกตอนนี้เขามันสมบูรณ์มากกลางก่อนใช่ไหมครับ
ปิกนิกเขาเขา อันนี้ก็ดันกว่าแต่ว่านี่คือก็ดันใจนี่เปิดข้อมูลได้ไหม
ครับ
ครับ
เปิดข้อมูลนะ
ครับ
ปิกนิกก็มีอาการบาดเจ็บในรอบนี้ครับเนี่ยคือ
สูง
ครับตอนนี้ดีขึ้นไหม
อาการ
เยอะ
ครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
มากเยอะเกิน
ดีขึ้นเลยนะนี่
มาอย่าง นี่คือคนแดงเดียวไหมคือเลขกัน
ไม่เลือดติดเชื้อสูง
พ้นแหลกนะครับ
ปิกนิกนี่คือการเตะของเขาปิกนิกในรอบเล็กอ่า
ห ลังจากที่ตรวจพบในรอบแรกนะครับแล้วถึงการหายาไป
นี่คือ
ห้ามตากแดด
กินดูแลรักษาระดับหนึ่ง
กับ นี่ คือรอบสองของการรักษาแต่ว่าจริงๆก็
ได้ครับ
รับรองแล้ว
ปิกนิกก็ไปว่างมาก่อนเลยจริงควรจะปักก่อน
ครับ
ควรจะปักวันนี้เลยแต่ไปว่างมาแล้วก็เลยอย่างว่ายังเกือบก็คือพัฒนาการของเขาดีขึ้นครับผม
อ๋อ ครับ
ก็คือมีการเชื่อมนะในส่วนตรงนี้
ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับท่านดีว่าเป็นแควนครับปิกนิกนะครับได้รับรู้ว่า
ครับ ดีขึ้น
ปิกนิก มีโอกาสจะกลับมาเหมือนเดิม 100% ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับได้ครับแต่ต้องให้เวลาในการฟื้นตัวของร่างกายนิดนะครับ
ครับ
ครับ
ช่วงเขาเนี่ยครับแต่พัฒนาการก็น่าพอใจในส่วนตรงนี้
ครับครับ
นี่คือรอบแรก
ก้าวหน้าระดับหนึ่งไปนะ
ว่าจะฉีดยาเดียวพักมาตอน
ครับ
ต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชมครับ
2 อาทิตย์
ครับอันนี้ครับนี่คือการเตะของน้องเขารอบแรกที่มาที่นี่
ห้ามตากแดดเลย
ครับ นี่แตกเกิดจากการชนกันปะทะอะไรแบบนั้น
แดดทุกวัน
มา
ไหม
คุยกับกวนก็ว่าน่าจะจวงว่าอาบน้ำก่อนนี่
ครับ
อ๋อ
ว่าตัวส่งของปิกนิกอ่ะก็จะ
ครับ
ครับ
ปัดเขา
ครับ
เขาจะปัดกับเขาทุกด้านล่างของเขาไปน่าจะไปตบกับเล็กกับผม
อืม อ๋อครับท่านผู้ชม
น่าจะไปตบกับเล็กซึ่ง
ครับ
ดีกว่าเดิมแล้วที่บอกเริ่มติดแล้ว
มันมีส่วนในเกิดการราวของโซ่ ซึ่งพอเราไปว่างก็
แล้วนี่มาแบบนี้เลย
แรงปะทะของเขาด้วยมันก็เลยไปทำให้เนี่ยนำไว้ตรงเนี้ยช้ำกันมา
จะไปดู นี่มัน เดือนติดแล้วทีนี้เดือนเนี้ย
ครับ
แต่ในวันนี้ดีขึ้นมาแล้วครับผม
นี่เดือนเดียวเอง
ครับท่านผู้ชมครับแฟนครับครับแฟน
ดีขึ้นมาแล้วต้องให้เวลานิด
อ๋ออีกประมาณอีกเดือนนึงก็สนิท
ครับปิกนิกครับ สำหรับท่านดี ครับ
จะฟังแรง ครับ
ต้องการที่ผมเคยบอกแล้วว่าการจะชนวัวเป็นไร่ไร่ลานเป็นลานหรือเป็นแสนกันแต่นะครับควรจะตรวจสุขภาพวัวเสียก่อนใช่ไหมครับคุณหมอครับเป็นถูกต้องใช่ไหมครับ
สำคัญเลยทางเลือดกันเลยครับ
ครับทุกช่องครับ
ครับตรวจสุขภาพวัวเสียก่อนไม่ใช่ว่าการ เซ็นสัญญาเสร็จมาตรวจสุขภาพเจอวัวมีปัญหาเวลาท้อนก็เสียเบี้ยเวลาไปชนเราไม่รู้ก็เสียเบี้ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ
ไปยังสดครับ พี่ชาย ว่า
ค่ะในส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องแลบนะคะ
ครับ
มันจะมีตั้งแต่ตรงโซนนู้นด้านในเราก็จะเอาอุจจาระมาตรวจนะคะตรวจเซรั่มตรวจอุจจาระต่างๆเราก็จะทำตรงนู้นส่วน ตรงนี้มันจะเป็นส่วนของตรวจเลือดนะคะก็คือ ค่าเลือดทั้งหมดที่ได้จะมีอยู่ประมาณ 28-29 ค่ารวมกับตัวนี้เป็นเครื่องตรวจค่าตับค่าไตกลูโคส น้ำตาลในกระแสเลือดค่าโปรตีนในเลือดค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ส่วนนี้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะ ให้แนะนำ เจ้าของโคชนไม่ว่าชนราคาไหนควรจะตรวจค่าของเลือดก่อน
ใช่ค่ะแนะนำค่ะเพราะว่าบางทีภายนอกเราดูปกติแต่ว่าภายในอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละตัววัวแต่ละตัวความต้องการเขาแตกต่างกัน
อืม ครับ
ร่างกายของเขาอะค่ะการขาดตรงนั้นเพิ่มตรงนี้เสริมตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะตรวจเพื่อที่จะรู้ว่าโอเคร่างกายเขาขาดตรงไหนควรเสริมตรงไหนหรือว่าควรงดเสริมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เหมือนที่ค่ายนะคะถ้าค่ายคือว่าจะต้องมาตรวจก่อน
ค่ะ
ครับ
ว่าวัวมีความแข็งแกร่งสมบูรณ์พร้อมที่จะออกหรือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เราถึงจะออก
ครับ
ว่าไม่
ถ้าหมอไม่ให้ออกเราก็ไม่ออกอะค่ะ
ยาไม่หาดีอ่ะ
เนี่ย
ซึ่งทำมาตั้งแต่เริ่มต้น
มันจะเป็นปกติน่าจะที่นาวันนี้นะพวกเราเขาเจอวันยา
นี่อาจารย์เนี่ยน่ารักถ้วยใส่
วันยาลูก
อุจจาระ
วันยาเนี้ย
วัวไว้ตรวจนี่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆมันจะเป็นไอ้ที่จะต้อง
อืม
อาจารย์อย่าหยิบผิดไปใส่กาแฟนะ
ไปกัน ใน
เออนั่นแหละเพราะว่ามันช่วยกาแฟเลย
คะ
อันนี้ก็อยากแนะนำอันนี้ก็คือในโซนของเครื่องเอ็กซเรย์ตอนนี้เราใช้เทคโนโลยี
กบตังขา ไม่ใช่ค่ะ
แบบเดียวของคุณเลยคือการเอ็กซเรย์แบบคอมพิวเตอร์เนาะ
ออกดีๆแล้วเนี่ยนะ
ครับ
คือพอเรายิงเอ็กซเรย์มาเข้าแป้นฟิล์มตัวนี้
นี่
เราก็มา
เจ็ด
โหลดเข้าเครื่องนี้มาเลยแปลงจากสัญญาณฟิล์มเอ็กซเรย์ก็มาสู่ภาพสามารถอ่านผลได้เลย
ครับ ครับ
คือ
ตรงนี้เราอยากให้เจ้าของวัวก็มาเห็นชัดๆตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผมก็คือเราจะเห็นภาพรวมอันนี้ข้อมูลเหล่านี้เราจะยินดีที่เราเพื่อให้ข้อมูลเจ้าของเขาได้รับรู้
ครับ
ว่าลักษณะของเขาหรือว่าโครงสร้างกระดูกอื่นๆที่เราสามารถเอ็กซเรย์ได้ไม่ว่าจะกีบจากเขาโครงสร้าง
ครับ
โครงกระดูกอันนี้แต่ว่าก็จำกัดกับเอ็กซเรย์คือความหนาไม่เกิน15
เจ็ดแปด
เซนนะครับนะบางคนเข้าใจผิดว่าเอ็กซเรย์ปอดได้นี่คือความหมายเอ็กซเรย์ปอดเอ็กไม่ได้ในหัวครับผมแต่เรื่องเขาเรื่องกีบเรื่อง
อืม อืม
กรามเรื่องโพรงจมูกเอ็กได้ครับผมอันนี้คือตัวอย่างของเอ็กซเรย์
เดี๋ยวผมไปอ่าน
เลยพอดีแหละ
ไม่เขาไง
จุดนี้นะครับจุด
เอาจุดนี้
เปิดเข้าเรียบร้อยนะ
ค้าจุดนั่งคุยกับลูกค้านะครับค้าอธิบายให้ลูกค้า
ก็
เกี่ยวจากเขาได้ครับ
กับเจ้าของโคทราบนะครับตรงนี้ ครับมีพ้นครับ
อันนี้เกี่ยวจากเขานะครับ
ผลของเลือดค่าของเลือดอะไรเป็นยังไงหมอจะอธิบายแล้วต้องรักษาอย่างไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เอาไหม เอาไหม
ครับ
เอาเลย
เสื้
เป็น
ให้เลยไม่ต้องถามให้เลย
อแขนยาว
นี่ครับ
เอา
ท่านผู้ชมครับทีนี้จะมีข้องจำรวยเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าครับคือเสื้อนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เสื้อตัดหญ้าวัวนะคะ
อ่า นี่ครับเขียนว่าโรงพยาบาลวัวชนภาคใต้นะครับเคียงคูวัวชนเคียงข้างกับคุณนะครับนี่คือ
น้ำด้วยน้ำดื่ม
สโลแกนหรือคอนเซ็ปต์ของร้านครับว่าวันนี้นะครับที่แยกโพธิ์ทองควนขนุนนะครับ
น้ำดื่มด้วยค่ะ
มีน้ำดื่มด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
น้ำใจไม่ใช่น้ำจิ้มแต่คือน้ำดื่มวัวชนภาคใต้
ครับครับ ทีนี้ กลูกาครับประจำกาขายโคเจคอบครับช่อง
ทุกคนก็ประจำหมดแล้วค่ะไม่ใช่แต่กบ
2018ครับ ครับทีนี้มี
ครับก็แล้วครับ
ครับวันนี้ครับข้อเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับสังเกตนะครับว่าวัวจะเต็มทุกช่องนะครับ การไม่ว่างเลยนะครับว่าปันนั้นนะครับการนี้คือการบริการดีมีน้ำใจนะครับ
ใจ
ครับนี่ว่าคือที่ข้ามาทำการรักษานะครับโน้ตซิงโตเรือปิกนิกครับ
จะเอามาข้างนี้ใช่ไหม
เรามีเสียเค
ปัญหาที่อยากจะเปิดว่า
สอบถาม
พอดี
ตัวไปเดี๋ยวมันก็เองเลยวะนะ
แต่ว่าจังหวะนั้นเจอกันเองกับ
แต่ต่อเปิดตึ้งก็ทำไมโตไปโตมันบางไปเรื่อย
เอง แต่จ่ายเขามันบาง
อันตรายโตรุดได้
มันจะต้นเสียปุ่มตามต้องเปลือกเขาไปเลยคือตัวที่ตัวเขาจะมีต้องอุปกรณ์คือโซ่กับเปลือกครับพอเราเอาตัวเปลือกเขาออกมันจะเหลือแต่โซ่ทีนี้ถ้าว่าโซ่ระดับน้ำหนักหนักๆมันก็มีโอกาสที่จะแตก
อ๋อ ทำไมโตรุดลายเรา
จะรุดได้เลย
ซึ่งเดี๋ยวปล่อยมันเองเองธรรมชาติกินยาไปอะ
อ่า ใช่ครับผมประมาณนั้นดีกว่า
คือตายาพ่นผมเอาติโมได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับดีเลยครับ
ตอนเดือนผมมาเช็คเอ็กซเรย์อีกทีแล้วอ่ะเดือนหนึ่งเดือนวะ
ได้พี่ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวผมตังมาดีช่องเดือนนี้แล้วเนี่ยก็พัฒนาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเนาะ
ได้ ว่า ได้ ครับครับ ครับ
แต่ว่าจากเราไปตรวจ
ไม่แทงลิ้นได้ปกติ ครับ
นี่จากวันนั้นถึงวันนี้สักเดือน 2 เดือนมาเดือนครึ่งครับคุณ
ได้แต่ต้องเอาเทป
เดือนหนึ่งเลย
เดือนครับเดือน
เดือนหนึ่งเลยครับได้เดือน
กับพัฒนาการดีขึ้นนะครับ
เทปพันใช่ครับเทปตามอะครับเพราะว่าพันเสร็จก็ออกได้เลยใช่ใช่พันเฉพาะตอนแตงดินอย่างเดียวเพราะว่าถึงเวลา กลางวันก็เปิดออกได้เลยเพราะมันอับถ้าเราไปพันไว้ตลอดมันจะเกิดกลิ่นอับเนี่ยเรามันต้องให้เขาสัมผัสกับอากาศส่วนใหญ่เชื้อในเขาคือเป็นเชื้อที่ไม่ใช่ออกซิเจน พอมันอับมากๆ
อยู่กับความชื้น
ความชื้นมันจะทำให้เขาอับชื้นแล้วก็เกิดการเน่าเหม็นได้ ทีนี้ก็อาจจะต้องรักษาแบบเขาเปิดแบบนี้ไปก่อนเพื่อลดการติดเชื้อ อื่นๆก็เนี่ยเสริมแคลเซียมเสริมวิตามินเสริมแร่ธาตุต่างๆที่เอาไปเกี่ยวกับการซ่อมแซมตัวซอกเขาแต่ตัวเปลือกเขาคือมันแตกไปแล้วแตกไปเลยทำอะไรไม่ได้
เนี่ยที่โคนฝั่งนี้ครับก็
ไอหาย100%เป็นเรื่องของเวลาเพราะว่าจริงๆถ้าดูจากเอ็กซเรย์ณวันแรกกับวันนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับเพราะว่าไอตัววันก่อนห่างกันประมาณสัก 2 มิลแต่นี่คือมันเชื่อมแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีร่องรอยของการแตก
แรกมันดูตรงนี้ แถวนี้
อืม
ร้าวอยู่
ข้างในอ่ะไอ้น้ำรองอ่ะโตตรงนี้
แต่ว่าเชื่อมโดยที่ยังไม่ 100%
แตก
ใช่ใช่ว่ามันมีรูอยู่ไงก็ต้องหารูออกอ่ะ
ได้ครับ เมื่อกี้เอ็กซเรย์แล้วมันดีขึ้นแล้ว
ปัญหาของเขา
ได้
จริงๆน่าจะเกิดจากการนั่นแหละอาบ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
<laughs> ทำไปตก
น้ำนี่แหละครับ อาบน้ำแล้วก็มันเหวี่ยงไปโดนกับ
ของพี่ขา
เหล็กที่
พี่มั่ง
ค่ะ
ไม่ถ้าผมจะโยนบนเลยไงมัน
อ่ะ
ใช่
จะไม่โดน
ใช่ใช่ถ้าอาบแบบนั้นมันจะดีกว่าผมว่ามันน่าจะมีจังหวะเผลอเลยที่เขาไปฟัด
ที่เราได้เราว่าเต็มทุกซองนะครับ
ใช่ใช่นั่นแหละมันอาจจะไปโดนจังหวะเนี้ยเหล็กเนี่ยเหล็กกับของเป็นอะไรที่แบบ แรงอยู่แล้วปะทะกันแล้วมาเดินเราไปซ้อมอีกโดนผู้คนนี่อะไรก็มันจะเด็ก ก็รอบหลังก็ได้เอาให้มันพร้อมทีเดียวได้เพราะว่าเรื่องตรวจสุขภาพเลือดอะ เราตรวจก็แต่เมื่อวัวพร้อมก็ได้เพราะว่าวัวอยู่เฉยๆส่วนใหญ่ค่าเลือดไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไร ส่วนใหญ่คือถ้าวัวอยู่เฉยๆค่าเลือดมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแต่เราไปซ้อมไปพิษมาเราจะรู้อาการวัวว่ามันผิดปกติตรงไหนเราก็ได้วิเคราะห์ได้ถูก ประมาณนี้คือก็เช็คตอนที่เขาพร้อมแล้วกันตอนเราซ้อมไปแล้วเราได้รู้อาการของเขา
เดี๋ยวได้อาจารย์ก็ครับคนเหลือจริงๆ
ได้ครับแต่โดยรวมกันน้ำหนักขึ้นนะ
เราคืนบอกว่ากินแต่ต้องพูดกินเหมือนเดิม
น้ำหนักขึ้น กินได้ ครับอาการคึกคักได้ดีใช่ไหมครับพี่
ตับอาร์ตวางผมเข้าไปกี่มาที่
ครับ
ไป
การคือเมื่อเดินมามีเลยอาการ
เหมือนเดิม
เดินนะ
ขอบเหมือนเดิมเลยแกพอเต้นนั่นนะ
คือวางไว้เหมือนเดิมเลยไอ้พี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เพื่อการเขาเนี่ย
ตอนนั้นมันไม่มีแรงมันไม่ต่ำเลย
ครับมัน
หรือว่าคนนั้นที่ผมว่ามาตัวเหลือแล้ว
ใช่
ประคองอย่างเดียว
ครับ
ครับไม่มีแรงเหมือนคนไม่มีแรง
ครับมันพอเลือดเจนะกี่พวกเปอร์เซ็นต์หรือว่าเจนะ
แย่
เจ
ก่อนแล้วว่าตื้อทำขาทำ
ครับคือเหมือนเดิม
ครับ
เหมือนเดิมแต่เรื่องของเขาเลยมันรอรุน
ครับครับ
ครับ
นี่อาจารย์ครับ
เขาจะกลัวหมอเขาจะกลัวหมอค่ะ
ครับนี่คือโนดลังข้าวกำไรเพชรเร่ลูกดำนะตามบัตรประชาชนวัวนะครับ
ไม่เป็นไรลูกหมอไม่ทำอะไรลูกมาตรวจ
เขาจะกลัวหมอกับเป็นนาหมอถึงเขาจะกลัว
แต่ไม่กลัวไปเยอะ
ตื่น ตื่นตื่นนะครับ ครับผ่านการชนกี่วัวนะครับ
5 ครั้ง
ชน5 ครั้งเลยครับอายุวัว
ปีกว่า
7 ปีกว่า
ค่ะ
ครับ5 ครั้งนี้ชนะ ทั้ง5 ครั้งครับชนะแล้ว5 ครั้งผ่านคนชนโดนล้านมาแล้วกี่ครั้ง
3 ครั้ง
3 ครั้งนะครับ วันนี้เราพามาหาหมอเบิร์ตเพื่อตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพหลังซ้อมค่ะ
ครับตรวจสุขภาพหลังซ้อมข้อยันท่าหมอ
ครับผม
ตรวจได้ยังครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับก็คือ
ครับปรากฏว่าพอไปได้ผิดปกติเลย
เขาก็คือเนี่ยคือเช็คตามรอบว่าอ้วนดีได้ดูแลตลอดเวลาเขาจะสุขภาพสมบูรณ์โดยรวมอยู่แล้ว
ครับ
แต่เรามาปรับเปลี่ยนแบบปรับที่บางอย่างเราต้องเพิ่มเติมให้เขาเผื่อความเหมาะสมร่างกาย
ในความเห็นของคุณหมอว่าความสมบูรณ์ขนาดนี้พร้อมที่จะออกเที่ยงไรไหมครับ
คือพร้อมจะออกเคียงตลอดเวลาตอนนี้เขารอแต่มาตรการภาครัฐช่วย เอ็นใจชาววัวชนนะครับตรงนี้
ครับ
ทุกคนเลยตอนนี้
ครับกาอย่างที่บอกว่าวัวชนนั้นครับสองตัวแต่สร้างอาชีพได้เป็นร้อยเป็นพันอาชีพนะครับเนี่ยอาชีพที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องโดยสองอาชีพโรงพยาบาลสัตว์ภาคใต้นี่ก็เกี่ยวข้อง เขาดูแลสุขภาพวัวนะครับ
ไม่ต้องกลัวลูกหมอกัดไปแล้ว
คนก็เหมือนกับสัตว์นะครับดูกับหมอเบิร์ดเขากลัวเข็มฉีดยาว่าตอนนี้กับเห็นหมอเบิร์ดแล้วจะฉุนกับ จะดินนั่นก็ว่ามันกับเขาเดียวก็แล่อยู่ตลอดเวลาก็จำได้กับว่าคนนี้เอาเข็มมาทิ่มเขาไปนะครับ มาเอาเลือดจากตัวเขาไปนะครับมันเขาก็กลัวก็เหมือนเด็กเอ็นหม้อแล้วรองมันนะครับแต่บางคนก็ไม่รองแต่ว่าวัวตัวนี้เอ็นหม้อเบิร์ดเราจำได้ ก็กลัวตาตื่นครับ วันนี้ก็เจ๊ก๊อฟเอามาตรวจสุขภาพนะครับถือว่าเป็นวัวยิงของขายตัวหนึ่งนะครับ โนดกำไรเพชรเรื่อยลูกดำนะครับ
เนี่ยก็คือเราฆ่าเชื้อทุกวันแหละ
ตรงนี้ที่ลงวัวที่ขึ้นวัวนะ
ครับขึ้นวัวลงวัวสะดวกในการขึ้นลง
ขึ้นวัวลงวัว
บางตัวถ้าไม่มีเดือดดินก็ลงไม่ได้
ขึ้นลง เนี่ย พอลงวัวเสร็จแล้วก็คือมาที่
ครับ อ่างเกตรงนี้แล้วเข้าเด็กตัว
อ่างนี้คือเท้าบังคับซ่องให้ไปทางนี้
ครับบังคับเข้าไปเลย
และเดินไปตามซองนี้แล้วก็ไปถึงกับชั่งน้ำหนัก
ครับ จากน้ำหนักครับผมทำประวัติ
ชั่งน้ำหนัก ทำประวัติ
แล้วก็
ผ่าข้าวซองแล้วตอกวาง
จั บเลือกซ่องตามความใช้งานแต่ว่าเราต้องการแต่งกีบเราก็เข้าซองหนึ่ง
เหลือ ความ ครับ
ต้องการอีกเก้าก็เข้าสองช่องเราต้องการทำเก้าก็เข้าซอง
แต่งกีบนี้มีความสำคัญไหมครับคุณหมอแนะนำจากข้องวัวนิดนึง
แต่งกีบนี้ก็พูดถึงก็คือมันเหมือนกับ ตุกกาวที่เขาเดินนะครับถ้าเขาไม่สบายเท้าเขาไม่สบายกีบที่เขาจะเดินอ่ะ
ลงน้ำหนักไม่เต็มทีนะ
กับก็จะมีผลต่อการรับน้ำหนักของตัวเขาอยู่แล้วพอกีบก็คือจุดสำคัญในจุดยืนจุดเดินของเขาครับถ้าว่ากีบก็เจ็บ ก็จะส่งผลต่อการฟิตซ้อมส่งผลต่อกำลังส่งผลต่อรายได้ปัจจัยที่เขาจะตามมา
เหมือนเรากันเจ็บเท้าไปนะเดินย่อง <laughs> เออ
ใช่ครับอยากจะนอนอยากไม่กินเลย เจ็บปวดเนี่ยก็คือเราแต่งกีบทำให้เขาเดินสบายขึ้นทำให้สุขภาพโดยรวมเขาดีขึ้น
ครับ
มันคือปัจจัยโดยรวมองค์ประกอบหลายๆอย่างดีว่าส่งผลให้สุขภาพของตัววัวชน ดีขึ้นเราจะมองแก่ตัวเขาเราจะมองแก่ตัว ผิวเราจะมองแก่ข้างในเราต้องมองภาพรวมของวัวชนการจะเป็นวัวชนหนึ่งตัวอาจจะต้ององค์ประกอบหลายอย่างอาจารย์
ครับ
นั่นคือเราทำเพื่อได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีกับตัวเขาแล้วเขาจะตอบแทนเราเอง ครับ ครับในฐานะตัวแทนโรงพยาบาลแล้วกันจะเอาตัวแทนนะเพราะว่าอันนี้ก็คือมี โรงพยาบาลชนภาคใต้ของเราก็ยินดีต้อนรับชาวข้องกู้ชาวข้องขายวัวทุกฐานนะครับยินดีที่จะรับ ให้บริการวัวชนทุกฐานในการตรวจเช็คสุขภาพหรือว่า ช่วยในการรักษาวัวชนให้สุขภาพของวัวดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวที่เพิ่งซ้อมมาหรือวัวจะเตรียมวัวชนผมก็ ยินดีต้อนรับทุกฐานนะครับครับผม
บอกสถานที่ตั้งของโรงพยาบาลนิดครับ
ที่ตั้งของโรงพยาบาลวัวชนนะครับมาง่ายๆเลยก็คืออยู่ริมถนนเอเชีย ฝั่งตะวันออกอยู่ด้านซ้ายนะครับถ้ามาจากนครก็คือเลยพ้นภูชนยี่ในมา3 โลถ้ามาจากฝั่ง สงขลาก็คือเลยสี่แยกอู่ทองนะครับผมแต่เราอยู่ด้านขวามือก็คือเลยอยู่เทิร์นเด็กมาสัก200 เมตรก็มองด้านขวามือแล้วไอ้ไปอยู่เทิร์นที่ต้องกลับมาไหม
ครับบริการลูกค้าวันไหนถึงวันไหนหยุดวันไหนกับเวลาด้วยครับ
ก็คือ เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์ครับผมตั้งแต่เวลา9 โมงถึงบ่าย 3หยุดเฉพาะวันอาทิตย์ครับผมไม่มีวันหยุดราชการโรงพยาบาลหยุดถ้าว่าวันโรงพยาบาลหยุดวันไหนจะประกาศลงหน้าบ้านเฟซบุ๊กของโรงพยาบาลเป็นหลักครับผม แต่ส่วนใหญ่คือเปิดจันทร์ถึงเสาร์9 โมงเช้าถึงบ่าย 3ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ให้สองคนครับ
ครับนี่คือป้ายบอกระยะทางนะครับให้รู้ว่าโรงพยาบาลสัตว์ภาคใต้
จะได้รู้ว่า
ก็อยู่
ห่างจาก
ศูนย์กลางครับห่างจากยี่ในแค่3 กิโล
นั่น
คลองแห120บ้านนาเดิม175นาม่อม107 กิโล นาไส้92 กิโลน้ำใจ132 แล้วก็ ถุงโพแค่44กิโลนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเส้นทางนะครับ ครับถุงส่งก็แค่68กิโลครับนานาชาติ83ทั้ง34 114กิโลถามีรำ25กิโลน้องบัวใหญ่60กิโลถาลัง114เจ้าตรง75นะครับปากพล53กับควนธานี84กิโลครับ
การโน้ต
นี่คือระยะทางนะครับรานโนดก็58กิโล ครับสติงพระ90กิโลครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือเราพยายามเป็น
พยายาม
นี่คือจุดศูนย์กลางจุดเลย
ให้ท่านได้รู้ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากชุมชนของท่านนะครับท่านได้รู้ว่าเอาวัวมาเปรียบมาเคียงได้ จากสายข้าว80กิโลนะครับจากบ่อลอ62กิโลนะครับ รถไฮโดรลิกคันที่สองของประเทศนะครับถ้ามาจะ
นี่ในงานป้าตัดงานจีบ
จ่ายในงานผ่าตัด
งาน
คือถ้ามาจะจับวัวได้
จับวัวปิกนอนครับเพราะนี่จะเป็นตานอน
ครับ
วัวจะเข้าไปนอนในนี้ไม่ต้องกลัวว่าตกใจนี่คือการ เซฟตัววัวที่สุดเลยครับคือ
เป็นคันที่สองของประเทศไทยนะครับ
วันนี้คือสร้างต่อพิเศษ
ก็ถือว่ามี
สร้างต่อลำพูน
ครับถือว่ามีความพร้อมนะครับมีความพร้อม
ครับ นี่เป็นรถสำหรับงานโมบายโดยเฉพาะคือผมมีบริการออกข้างนอกแต่ว่าตอนนี้คือต้อง ทำในโรงพยาบาลเต็มเวลาก่อนว่างานข้างนอกยังไม่สะดวกครับผมตอนนี้เราบริการวัวชนไปมากว่า จะบันตัวแล้วอาจารย์
ครับ
เปิดมา
ตั้งแต่เปิดมาปีกว่าๆนะ
ครับ จับดีกว่าครับ
ปีกว่าๆการบริการวัวชนไป3,000 กว่าตัวเลยนะครับ
3,000 กว่าแล้ว
ท่านผู้ชมครับนี่ที่ท่านเห็นอยู่เป็นการแต่งเล็บนะครับ
เรามายืนนี้นะ
จะเห็นได้ว่า ครับจะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลกับ ครบวงจรแล้วนะครับท่านมีปัญหาเรื่องข้อมีปัญหาเรื่องเลือดมีปัญหาเรื่องประหยัดครับ โรงพยาบาลสัตว์ภาคใต้ก็สามารถช่วยท่านได้นะครับ